Ja, das ist ja Also aber
ชาร์
Musst du da nichts schmecken.
จ้า Sag hallo. ฮัลโหลอุ้ยลุงนมรอ ลุงนางนมรอตายแล้วปิดนมนิดดิลุงนี่นั่นนมตายแล้วนางนมปลิ้น
Ist ja viel zu warm hier. Ausziehen.
ลุงนางนมปลิ้น ใครไม่เข้าใจภาษาใต้ก็ผ่านไปเมื่อกี้พูดใต้
In Deutschland darfst du das sagen.
ลุ งนางนมปลิ้นโอ้ยตายแล้วปิดนม ปิดนมปิดนม
Ist doch gar nicht wahr.
โอเค
In Deutschland dürfen die Männer mit dem Oberkörper freilaufen. Keine Polizei oder sonst irgendwas.
ปิด
Was kämpfst du denn jetzt schon wieder?
นมแต่สินมนี่ หัวนมนี่ปิด
Ist doch gar nicht wahr, ist doch nicht für Männer, die haben doch kein, die müssen doch keine Babys haben.
สุเยสักสวัสดีครับสุเยเลย
Jetzt habe ich den Mund voll.
มุนนี่เฮียเช้าเฮียตริน คุณฮัลโหลสักกัน ฮัลโหล เนี่ยตรงเนี้ย
Ja, ich sehe dich doch nicht.
Ja und dann sag hallo.
Ja, hallo, lasst euch gut gehen. Ja, ihr werdet euch gleich nochmal sehen müssen.
ตอนนี้เป็นเวลาอีก15นาที3ทุ่มทุกคนดู3ทุ่มเยอรมัน คือแบบ แดดยังจ้าอยู่เลยแล้ววันนี้ร้อนมากถึงมากที่สุด34องศาเลยนะทุกคนโอ้โหอันนี้ไม่ใช่บ่นนะอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า <laughs> บ้านเราก็ร้อนนะจ๊ะ เวลาเราบอกว่าอุ้ยเยอรมันร้อนมากร้อนสุดๆร้อนฝุดๆอันนี้เราไม่ใช่บ่นนะแต่เราอยากอวดว่าบ้านเราก็ร้อนไม่ต้องไปถึงเมืองไทยนั่นแน่ มาค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาเล่าเรื่องชาวบ้านกันดีกว่าแมมต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะที่ทำให้อารมณ์ค้างเมื่อคลิปก่อนนะพี่คนหนึ่งบอกว่าโอ้โหเล่าไม่จบอีกละค้างรอคลิปหน้าอีกละ จริงๆแล้วคลิปนั้นจบไปแล้วนะคะพี่ค่ะแต่คลิปต่อไปเนี่ยคือเป็นอีกเรื่องนึงก็เลยจบคลิปนั้นไปก่อน คลิปนี้จะมาเล่าถึงเรื่อง เมียล้นขี้หึงโอเคลูกชายคนโตงอแง บอกว่าทีรามิสุไม่เย็น ไม่อร่อย นี่แหละ ชีวิตในเยอรมันของแหม่ม
Nee.
กะปิ
Nein, du musst erklären, warum wir so ein Wetter haben. Ja?
นะ
Dass wir das ganze Leben lang hat Deutschland noch nicht so ein Wetter gehabt wie jetzt die letzten paar Wochen.
Heute 34 Grad.
Das ist schon mehr, das ist schon 37, glaube ich.
Jetzt ist fast 9 Uhr, ne?
Hm. Immer noch, musst du dir mal vorstellen. Hat's noch nie gehabt.
บรรยากาศในสวนหลังบ้านเรานะคะ นี่หญ้าตายหมดเลยค่ะ ร้อนมาก ส่วนองุ่นก็ยังอยู่นะคะ ลูกยังมีเยอะแยะเลยนะคะ ประมาณเดือนกันยานะเขาจะสุกแล้วก็หวานอร่อยมาก ตรงโน้นนะทุกคนนี่ทำไมต้องพูดกระซิบ ตรงโน้นตรงโน้นดู ตรงโน้นเป็นสวนของโล้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นของเราจนถึงไอ้ต้นเขียวๆนั้น ข้างหลังต้นเขียวๆนั้นเป็นของป้าสอดส่องนะ <laughs> ใครไม่รู้ว่าป้าสอดส่องคือใคร ป้าสอดส่องก็คือเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง หน้าต่างนี้นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์น้องเจมส์นะอพาร์ตเมนต์น้องเจมส์เริ่มจากตรงนี้ นี่เลย แล้วก็นี่หน้าต่าง
Zeigt noch ein paar Weintrauben.
แล้วก็อีกบานหนึ่งตรงกลาง แล้วก็อีกบานหนึ่งตรงโน้นนะคะ ส่วนชั้นบนมองไม่เห็นก็เป็นของเราก็3หน้าต่างนี้ แล้วก็ใต้หลังคาก็เป็นของเรานะคะ ใต้หลังคาโน้นเห็นไหมหน้าต่างข้างบนสุดนั่นน่ะ ก็เป็นของเรา ส่วนป้าแอนก็อยู่ตรงนี้ 2บานนี้เป็นของป้าน้ำนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นตึกก็ไม่ใช่ตึกนะ ก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ บ้านหลังใหญ่ที่อยู่กัน5ครอบครัวนะคะ ก็มีป้าน้ำ มีป้าแอน แล้วก็มีเรา แล้วก็มีป้าสอดส่อง แล้วก็มีโลน กี่ครอบครัวล่ะ 1 2 3 4 5 เนาะ ใช่ไหม หรือว่านับผิด มาเรามานินทาชาวบ้านกันดีกว่า ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีตอน3ทุ่มจากประเทศเยอรมนีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา3ทุ่มแล้วนะคะ ยังมีแดดอยู่เลยนะคะ ทุกคน นี่3ทุ่ม อีก 15 นาที3ทุ่ม เมื่อกี้ก็เดินไปทานอาหารเวียดนามที่ใกล้ๆบ้านมานะคะ แล้วก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็มานั่งพักอยู่ในสวนนะคะ ทุกคน ก็เรามาเล่าเรื่องชาวบ้านต่อกันดีกว่านะคะ ทุกคนแหม่มต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ทำให้อารมณ์ค้างเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวติดไมค์ดีกว่าเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอารมณ์เสียใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆก็คลิปที่แล้วที่มีพี่บอกว่าเล่าก็เล่าไม่จบเล่าทำให้อารมณ์ค้างไม่อยากติดตามแล้วแบบนี้แหม่มต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วคลิปนั้นแหม่มจบแล้วนะคะ ทุกคนแหม่มอยากจะมาบอกว่าเราคืนดีกันยังไงไปยังไงมายังไงทำไมเราถึงได้คืนดีกัน ก็คือจังหวะมันให้อะไรโน่นนี่นั่นนะคะแหม่มก็คิดว่าคลิปนั้นจบแล้ว แล้วที่แหม่มบอกว่ามาต่อคลิปหน้าก็คือเรื่องราวของเราจะเป็นยังไงต่อไปก็มาฟังกันอีกคลิปหน้าก็คือเรายังเจอกันอีกวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์โน้นอะไรอย่างงี้นะคะ คือวันนั้นเนี่ยจบแล้ว ก็ไม่จบซะทีเดียว จริงๆแล้วนะคะแหม่มก็อยากจะเล่าต่อนะแหม่มเป็นคนที่ชอบเล่าเล่าเยอะเล่ายาว แต่ถ้าเกิดว่า 30-40 นาทีแหม่มกลัวว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเบื่อนะคะ ก็เลยตัดแค่ 20 นาที แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆบอกว่าถ้าเล่าเรื่องแบบนี้เล่าไปเลยยาวๆไปเลยทีเดียวจบแหม่มก็จะเล่าให้จบนะคะ ทุกคนก็เขียนคอมเมนต์กันมานะคะ ชอบแบบไหน ทีเดียวจบไปเลยไม่ต้องค้างคาไม่ว่าจะ 40-50 นาที ก็จบไปเลยดีกว่า ไม่ต้องมารอคลิปหน้า หรือ 20 นาทีกำลังดีกำลังพอดี ฟังไปเคลิ้มไปแล้วก็หลับไป <laughs> ประมาณนี้หรือว่ายังไงคะ เพื่อนๆพี่ๆเขียนมา ใต้คอมเมนต์กันนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะปรับปรุงในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนคลิปนี้เราก็มาต่อกันเลยค่ะ วันนั้นนะคะ พอเราพูดคุยอะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โล้นเขาก็เข้าบ้านไป เมียของเขาก็เข้าบ้านไป ต่างคนก็ต่างแยกย้าย แล้วแหม่มก็ลงมาในสวน เพราะว่ายังเป็นตอนบ่ายอยู่นะคะ ทานข้าวทำโน่นนี่นั่นเสร็จก็ลงมาในสวนเหมือนที่แหม่มนั่งอยู่ตอนนี้นะคะ ลงมานั่งในสวน แล้วก่อนที่จะแยกย้ายเนี่ยแหม่มก็บอกว่าโล้น ถ้าเธออยากจะมานั่งด้วยกันกับเราในสวนวันพรุ่งนี้แหม่มมีเพื่อนมาหลายคนเลยนะ แล้วเราก็จะปิ้งปิ้งย่างย่างในสวนกันก็คือย่างปลาย่างหมูย่างผักอะไรทานกัน ซึ่งที่เยอรมันนะคะ ในช่วงเนี้ยช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะนิยมนัดเจอกัน ถ้าบ้านใครมีสวนก็จะนัดเจอกันปิ้งกันย่างกันนะคะบางคนก็เอาผักมา บางคนก็เอาเนื้อมา บางคนก็เอาเครื่องดื่มมา ต่างคนก็ต่างเอา ของกินมาจอยกันนะคะ ทุกคนวันนั้นก็เหมือนกันพอดีน้องที่เขาย้ายไปอยู่เมืองไทยถาวรเนี่ยกลับมาเยอรมัน แล้วอีกคนนึงก็มาจากอีกต่างเมือง แล้วน้องมิ้นแล้วก็แหม่มแล้วก็ครูคณิษฐาด้วยนะคะ เราก็นัดเจอกันที่บ้านแหม่มเพราะว่า ตรงนี้นานแล้วไม่ได้มานัดเจอกัน ส่วนมากก็จะไปกินข้าวบ้านน้องมิ้นกัน แต่ทีนี้บ้านน้องมิ้นเนี่ยเขาไม่มีสวนหลังบ้านเขามีระเบียง แต่เราไม่นิยมไปนั่งที่ระเบียงบ้านน้องมิ้นเราชอบนั่งในครัวซึ่งมันสะดวกสบาย แต่ถ้ามาที่บ้านแหม่มเนี่ยเราจะนัดนั่งกันในสวน เพราะว่าแหม่มมีสวน แล้วก็บ้านของแหม่มข้างบนเนี่ยมันแคบนะคะสำหรับหลายๆคนเนี่ยมันจะอึดอัด ก็เลยเลือกที่จะมานั่งในสวนแล้วก็เลยบอกโล้นว่า ถ้าเธอต้องการ หรือว่าถ้าเธออยากจะมานั่งร่วมกับเราก็ยินดีนะ วันพรุ่งนี้เราจะย่างกัน แหม่มนะคะยังติดนิสัยคนไทยอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากินอะไรในสวน ถ้าใครเดินผ่านหรือว่าเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆแหม่มก็จะชวนเขา และทุกครั้งเวลาเราทำอาหารหรือว่าปิ้งย่างหรือทำสลัดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทานในสวนแหม่มก็จะทำเพิ่มมากกว่าปกตินะคะ สมมุติว่ามีแหม่มแล้วก็ลุงแล้วก็น้องเจมส์3คน จริงๆแล้วเราย่างเนื้อแค่4ชิ้น5ชิ้นก็พอใช่ไหมคะ แต่ถ้าย่างในสวนเนี่ยแหม่มจะย่าง double เผื่อมีใครคนข้างบ้านเนี่ย มาทักทายเราเดินผ่านเราแหม่มก็จะชวนเขาแต่จริงๆแล้วสไตล์คนเยอรมันเนี่ยเขาไม่ชวนกันนะคะ ปิ้งก็ปิ้งไปย่างก็ย่างไปกินก็กินไปใครผ่านก็ทักทาย แต่ไม่มีการชวนกิน บ้านอื่นไม่รู้นะคะแต่ที่นี่เนี่ยไม่มีใครชวนกินนะเดินผ่านก็ผ่านไปแล้วเขาก็จะบอกว่าทานให้อร่อยนะเราก็ขอบคุณค่ะขอบคุณครับถ้าเป็นที่เมืองไทยเหรอถ้าเขาบอกอย่างนี้มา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 นั่งด้วยกันนี่ยังมีเยอะแยะเลยแต่คนเยอรมันที่แหม่มรู้จักนะเขาไม่ทำเช่นนี้ คือ เรากินกันเฉพาะเราในครอบครัวคนอื่นไม่เกี่ยวแต่ถ้าเขาได้เชิญและก็ได้ชวนเนี่ย นั่นคือเขาทำเผื่อแล้ว แล้วแหม่มเนี่ยติดนิสัยคนไทยอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดแหม่มจะปิ้งย่างอะไรในสวนเนี่ยแหม่มจะคิดเผื่อว่าถ้าเกิดใครเดินผ่านหรือว่าลุงข้างบ้านเดินผ่านป้าสอดส่องทักทายอย่างเงี้ยแหม่มก็จะได้เรียกแบบเต็มปากได้ว่ามาค่ะป้าสอดส่องมากินด้วยกันมาโล้นมากินด้วยกันหรือว่าป้าน้ำหรือว่าป้าแอน หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่แถวนี้ที่เดินผ่านแล้วมาทักทาย ทำไมถึงเดินผ่านคือสวนเราจะอยู่ติดติดกันไม่มีอะไรกั้นนะคะก็จะมุมโน้นของแหม่มมุมนั้นของป้าน้ำมุมนี้ของโล้นอะไรอย่างนี้ทีนี้บางทีเนี่ยเขาอาจจะเดินผ่านมาทางนี้เพื่อที่จะลัดไปอีกทางนึงทำให้เราเห็นกันก็ชวนกันได้นะคะทุกคนแล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ แหม่มก็ไม่คิดว่าโล้นจะมานะ <laughs> เพราะคิดว่าเราเพิ่งคุยกันเมื่อวานเองเนาะไม่คิดว่าเขาจะมาแต่ผิดคาดทุกคนเขามาแล้วเดี๋ยวจะไปเล่าตอนท้ายนะคะว่าเป็นยังไงเล่าต่อเนื่องวันที่เราแยกย้ายกันเข้าห้องของแต่ละคนก่อนละกันนะคะวันนั้นนะคะต่างคนก็ต่างแยกย้ายเข้าห้องของตัวเองไปก็คือเข้าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดแล้วแต่จะเรียกนะของตัวเองไป แหม่มก็ลงในสวน แล้วสักแป๊บหนึ่งโล้นก็เดินลัดจากห้องใต้ดินออกมา แล้วก็มาบอกแหม่มว่า จันสุดา ฉันขอโทษนะเมื่อกี้ที่เมียฉันทำหน้าบึ้งตึงใส่เธออะ นั่นแหละ คือเธอเข้าใจนะเราอะไม่คุยกันมานานเป็น10 ปีแล้วอยู่ๆเราคุยกัน เขาไม่เข้าใจแล้วก็สงสัยว่า เราคุยอะไรกันทำไมอยู่ๆเรามาคุยกัน แล้วแหม่มก็เซลโล้นไปว่า เมียเธอขี้หึงใช่ไหมล่ะเขาก็บอกว่าใช่ ขี้หึงมากขี้หึงจนฉันรำคาญแต่เธอรู้ไหมเขารักฉันมาก เขาถึงขี้หึงแหม่มก็บอกว่าฉันเข้าใจฉันไม่ถือสาหรอก จากนั้นโล้นก็บอกว่า เธอทำอะไรเพื่อฉันหน่อยได้ไหม แหม่มก็ถามว่า ให้ทำอะไรเหรอ โล้นก็บอกว่า เธอคุยกับเมียฉันได้ไหม คุยเหมือนที่เธอคุยกับฉัน แล้วก็บอกว่าลืมเรื่องเก่าๆที่เราเคยทะเลาะกัน ให้เขาไม่คลางแคลงใจ ให้เขาไม่กังวลใจแล้วก็ไม่สงสัยว่าเราคุยเรื่องอะไรกันทำไมอยู่ๆเราถึงมาคุยกัน เธอก็รู้ว่าเมียฉันขี้หึงมากๆเธอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม แหม่มก็รู้สึกลังเล ทำไมมาขอฉันแบบนี้ ถ้าเขาอยากจะคุยเขาก็คุยสิ ทำไมต้องให้ฉันไปง้อเขามากขนาดนั้น คือฉันทักทายเธอเนี่ยด้วยความเต็มใจ เราดีกันมาก่อน เรารู้จักกันมาก่อน เมียเธอเข้ามาทีหลัง ถ้าเกิดเขาทำหน้าบึ้งตึงหน้าไม่รับแขกใส่ฉัน ฉันก็ไม่มีอารมณ์จะคุยกับเมียของเธอนะ เขาก็บอกว่าน่าจันสุดา ฉันไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานแค่ไหน อาจจะแค่เดือนนี้เดือนหน้า แล้วฉันก็ได้ทำพินัยกรรมไว้ให้เมียฉัน ว่าถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไป เขาสามารถอยู่ที่คอนโดฉันได้ตลอดชีวิต หรือจนกว่าเขาไม่อยากอยู่แล้ว ถ้าถึงวันนั้นในวันที่ฉันไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครคุยกับเขาเลยที่นี่ ฉันก็คงรู้สึกสงสารเขามากๆเลยนะ ก็ทำให้แหม่มแบบ โอ้ยทำไมต้องพูดถึงขนาดนั้น ทำไมต้องพูดถึงวันที่ตายแล้วอ่ะ มันทำให้เราแบบ จะต้องให้ฉันไปง้อใหญ่ซกมกเหรอ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำไมแหม่มเรียกเขาซกมก แหม่มจะเล่าย้อนอีกนิดนึงนะว่า เขาชอบเอาขยะมาวางไว้หน้าห้อง ไม่ใช่1วัน2วัน แต่เป็น3วัน4วัน ซึ่งเป็นขยะเศษอาหารที่ใส่ถุงแล้วบางทีมีน้ำไหลเยิ้มมีกลิ่นเหม็น ตั้งแต่นั้นมาแหม่มก็เลยเรียกเขาว่าซกมก ถ้าไม่ซกมกจริงคงทำไม่ได้ เอาขยะมาวางไว้หน้าห้องซึ่งไม่เกรงใจชาวบ้านนะคะ นี่ก็คือที่มาคำว่าซกมกนะคะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะ เมื่อเรานั่งคุยกันโล้นเนี่ยเป็นคนที่พูดมากคุยแล้วแบบติดพันอะคุยแล้วแบบยาว แล้วเมียเขาก็เดินมา เดินเดี๋ยวแหม่มจะให้ดูว่าทางไหนมุมโน้นนะเห็นไหมที่เป็นอิฐอิฐนะคะ
นี่นะคะนะ
เป็นมุมของเขา เมียเขาก็เดิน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 มาทางนี้นะคะ แล้วก็มายืนอยู่ตรงประตูตรงนั้น ส่วนแหม่มก็นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุยกัน แล้วเมียก็มายืนจ้อง เมียเขาเป็นคนที่ตาโตแล้วก็หน้าดุนะคะ ยืนจ้องแบบไม่พูดไม่จา แหม่มก็หันมามอง แหม่มก็ไม่พูดไม่จา แล้วโล้นหันไปเห็นเมียของเขาก็หน้าเสียอีกแล้ว เหมือนกับว่าตัวเองทำผิดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแหม่มก็บอก เดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้ ดูสิ เมียของเธอหน้าไม่ดีเลย คือเขาคงไม่ชอบใจหรือว่าไม่ถูกใจที่เรานั่งคุยกันตรงนี้นะ โล้นก็บอกว่าฉันขอโทษเธอด้วยนะจันสุดา เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงเนาะ กว่าเขาจะเข้าใจ แหม่มก็เออโอเคไม่เป็นไร จากนั้นโล้นก็ลุกขึ้นมา แล้วเมียก็พูดเสียงดังฟังชัด ให้แหม่มได้ยินด้วยว่า ฉันกลับมาถึงบ้านวันนี้ทุกอย่างมันแปลกไปหมดเลย เธอรู้ไหมโล้น ฉันนั่งรอเธออยู่ที่หน้าบ้านตั้งนาน ทำไมเธอไม่มา เธอมานั่งคุยอยู่กับจันสุดาเนี่ย นี่ฉันดูแล้วก็เป็นชั่วโมงแล้วนะ มันคืออะไรกัน โอ้โห ขี้หึงขนาดนั้นเลยนี่ขนาดเรารู้จักกันมาก่อนนะทุกคนและแหม่มก็คิดในใจว่าฉันคงคุยได้แค่กับโล้นอะนะกับเธอฉันคงต้องใช้เวลายายซกมก <laughs> ฉันคงต้องใช้เวลาจริงๆหน้าตาก็แบบเนี้ยบึ้งตึงก็แบบเนี้ยแล้วโล้นก็มาขอร้องว่า ให้คุยกับเมียเขาหน่อยให้คุยดีๆแล้วก็ให้บอกเหมือนที่บอกเขาคือแหม่มแบบ มันใช่หรอ มันใช่หรอถ้าเขาอยากจะคุยเขาก็มาคุยกับเราสิใช่ไหมทำไมเราจะต้องไปอ้อนวอนแล้วก็บอกเขาว่าฉันขอโทษนะเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องบ้าบอของเรานะมันเป็นเรื่องเด็กๆเรื่องอนุบาลฉันหวังว่าเธอคงเข้าใจนะต่อแต่นี้ไปเราดีกันเถอะนะซกมก ไม่เอาอ่ะฉันทำไม่ได้ แต่กับโล้นเรารู้จักกันมาก่อนเรารู้จักกันมานานก่อนที่ซกมกจะมาแม่มรู้จักกับโล้นตั้งแต่เมียคนเก่า ตั้งแต่เมียคนเยอรมันของเขาคนเก่านะจนเขาเลิกกันแล้วก็ซกมกมาจากประเทศของเขามาอยู่ที่นี่มันไม่ได้แอนตี้นะแต่แบบ เขาไม่รับแขกไงแล้วก็มาขี้หึงด้วยนะคะ จากนั้นเขาก็มาเรียกโล้นนะคะบอกว่าฉันรอเธออยู่นานแล้วแล้วโล้นก็ขอโทษขอโพยแล้วก็ลุกขึ้นจากไป แล้วก็เข้าบ้านไปไม่ได้เจอกันอีกเลย วันต่อมานะคะหลังจากเราคุยกันเนี่ยเหมือนกับว่าโล้นเนี่ยรอที่จะเจอแหม่มตลอดเวลาเลยนะคะนี่เวอร์ไปหรือเปล่าแต่เป็นแบบนั้นจริงๆ เหมือนกับว่าคอยชะเง้อหน้าต่างแกล้งเอาขยะไปทิ้งแกล้งลงไปห้องใต้ดินเมื่อได้ยินเสียงแหม่มเปิดประตูเนี่ยนางก็แกล้งเดินออกมาอุ๊ยตายเจอกันอีกแล้วอุ๊ยตายบังเอิญอีกแล้วนะจันสุดาอุ๊ยตาย เรามาเจอกันตรงนี้อีกแล้วแล้วบางทีแหม่มก็บอกว่า แหม่มต้องรีบไปทำงานนะเดี๋ยวเราเจอกันหลังเลิกงานแล้วกันเขาก็ขอโทษขอโทษนะ จากนั้นวันต่อมานะคะเมื่อแหม่มชวนเพื่อนๆมาปิ้งมาย่างในสวนนะคะก็ไม่คิดว่าโล้นจะลงมานะเพราะว่าเราก็เพิ่งคุยกันก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบ กล้ามาจอยได้เร็วขนาดนั้นนะซึ่งแหม่มก็ชวนจากใจนะไม่ได้ชวนแบบว่าเอาหน้าหรือว่าแกล้งชวนนะคะและแล้วเขาก็มาจริงๆมาทักทายเพื่อนของแหม่มทุกคนเลยที่อยู่ในสวนแล้วก็พูดเยอะมากจนไม่มีช่องว่างให้เพื่อนของแหม่มได้พูดเลยจนเพื่อนของแหม่มบางคนบอกว่าโอ๊ย พี่จันสุดาคะ คุณโล้นนี่เขาอัดอั้นมากเลยนะคะเขาพูดแบบไม่เว้นช่องว่างให้คนอื่นพูดเลยเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง จากนั้นลุงก็เดินมาในสวนนะคะลุงทำหน้าบึ้งตึงไม่พอใจอะไรอีกลุงจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนคือบางวันก็ดีในวันที่โล้นมาทักทายตอนแรกแกดูดีมีความสุขมากๆเลยนะคะแต่วันนั้นที่เราปิ้งย่างกันในสวนแล้วโล้นมาคุยกับทุกๆคนรู้สนุกสนานเฮฮาลุงเดินมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ทำหน้าบึ้งตึงใส่โล้นทักทายก็แบบ หน้าบึ้งบึ้งตึงๆน่าจะจับให้ไปอยู่กับซกมกเมียของโล้นนะวันนั้นแกรู้สึกไม่พอใจแล้วแกก็บอกว่า คุยกันสนุกสนานเลยนะเอ้า แล้วทำไมตัวเองไม่มานั่งคุยด้วย ทำไมตัวเองไม่มาจอยด้วยแล้วลุงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะแหม่มถึงไม่ค่อยชวนใครมาบ้านนะคะตอนแรกก็คุยดีๆ 10-20 นาทีต่อมาแกก็รู้สึกบึ้งตึงรู้สึกรำคาญละรู้สึกหงุดหงิดละ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่เมื่อก่อนนี่แกชอบมากเลยนะยิ่งใครมาบ้านยิ่งชอบยิ่งปาร์ตี้เฮฮานี่ยิ่งชอบตอนนี้ถ้าเกิดว่าเจอใคร สักประมาณชั่วโมงแรกเนี่ยไม่มีปัญหาแต่นานๆไปเนี่ย แกเบื่อแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเราเฮฮาปาร์ตี้กันในสวนแล้วก็น้องมิ้นมาลูกน้องมิ้นมาแกก็พาลูกๆน้องมิ้นไปดูทีวีข้างบน อยู่ๆลุงหาย เด็กๆก็ถามว่าลุงหายไปไหนเราก็หากันนะคะไม่รู้แกหายไปไหน จนน้องมิ้นพาลูกๆกลับบ้านนะคะแล้วลุงก็กลับมาถามว่าลุงหายไปไหนมา แกก็บอกแกไปเดินเล่นในเมืองมาอยู่ๆก็ลุกขึ้นแต่งตัวไปเดินเล่นในเมืองเฉยเลยนะคะถ้าเกิดแกเบื่อขึ้นมารำคาญขึ้นมาแกก็ไปอย่างเช่นวันนั้นก็เช่นกันนะคะเราคุยกับโลนโอ้โหสนุกสนานเฮฮาโน่นนี่นั่นแล้วลุงเดินมาจากในบ้านนะคะออกมาในสวนหน้าบึ้งตึงไม่อยากคุยกับโลนอีกแล้วรำคาญพูดมากแล้วเพื่อนของแมมก็บอกว่าเขาก็น่าเอ็นดูอยู่นะเขาก็น่ารักอยู่นะแต่เขาพูดมากจังเลย แมมก็พูดมากนะนี่พูดเร็วอีกแล้วขอโทษนะเวลาเล่าเรื่องอะไรตื่นเต้นเนี่ยมันก็จะไปตามอารมณ์นะคะทุกคนเล่าเร็วเพราะว่ามันตื่นเต้นเพราะว่ามันได้อรรถรสตามเรื่องนั้นๆที่เล่านะคะ จากนั้นเขาก็ทักทายทุกคนพูดคุยกับคนโน้นพูดคุยกับคนนี้รู้จักไม่รู้จักคุยเหมือนรู้จักกันมา 10-20 ปีแล้วเขาก็เดินไปหาน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นก็คือเพื่อนคนไทยที่อยู่ใกล้บ้านนะเขาบอกว่าจันสุดาดูสิเพื่อนเธอคนนี้ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านฉันน่ะเขาจะทักทายสวัสดีฉันฉันนะปลื้มใจมากเลยอ่ะที่เขาไม่รังเกียจฉันแหม่มก็เลยบอกโลนว่าเธอรู้ไหมโลนฉันไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังเลยนะว่าเราโกรธกันหรือว่ามีปัญหาอะไรกันโลนก็เดินมาหาแหม่มแล้วก็บอกว่าขอบใจมากนะจันสุดาแล้วก็มาโอบกอดอีกนะคะว่า เธอไม่เอาเรื่องฉันไปเล่าในทางแย่ๆหรืออะไรแต่ทุกคน ตั้งแต่คุยกับโลนมาตอนนี้ก็3 วัน 4 วันแล้วนะคะ เรื่องของชาวบ้านแถวนี้เริ่มตั้งแต่บ้านหลังโน้นยาวมานี้แล้วก็ยาวไปนี่อ้อมไปโน่น รู้หมดทุกคน ว่าบ้านนั้นเป็นยังไงบ้านนี้เป็นยังไงโลนเล่าให้ฟังหมดทุกคนและนี่ก็คือข้อเสียของโลนนะคะโลนชอบเล่าเรื่องชาวบ้าน <laughs> เหมือนแม่มเนาะแหมว่าคนอื่นข้อเสีย <laughs> ตัวเองก็มี เขาบอกว่าจันสุดาเห็นไหมบ้านตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามเราเนี่ยเห็นนั่นน่ะเขาไม่ใช่คนเยอรมันนะดูสิเขาสร้างบ้านหลังใหญ่มากแล้วข้างในนั้นน่ะเขามีห้องให้เช่าด้วยแบ่งเป็นห้องห้องแล้วดูสิเขาไม่ยอมทำที่จอดรถส่วนตัวแล้วมาเอาที่จอดรถหน้าถนนดูสิพวกเราไม่มีที่จอดรถเลย เห็นไหมเมื่อก่อนแม่ไม่รู้เรื่องชาวบ้านแถวนี้เลยนะพอคุยกับโล้น3 วันรู้เยอะมากเยอะจริงๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บ้านหลังนี้ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะไม่ทำที่จอดรถส่วนตัวซึ่งแบบเนี้ยไม่โอเคเลยจันสุดาอ๋อเหรอโอ้มันต้องมีที่จอดรถส่วนตัวเหรอต้องมีสิในบ้านเขาอ่ะเขามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าตั้ง 5-6 ห้องแน่ อ้าวเหรอแล้วเธอรู้ไหมเขาให้เช่าเดือนเท่าไหร่จันสุดา เดือนเท่าไหร่ล่ะโล้นเดือนตั้ง 1,500 1,500 เยนภาษาเยอรมันคำว่าเยนเนี่ยหมายถึงว่ายังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าไฮซุงค่าที่จอดรถโน่นนี่นั่น ถ้าเกิดเขาเรียกว่า warm หมายถึงว่าร้อนหรือว่าอุ่นเนี่ยหมายถึงว่ารวมทุกอย่างแล้วโอ้โหแพงมาก 1,500 เยน แล้วไงต่อแล้วบ้านโน้นอ่ะจันสุดาเธอรู้ไหมบ้านโน้นอ่ะที่เขามีลูกชายอ่ะบ้านไหนบ้านหัวมุมอ่ะหัวมุมที่เลยบ้านเราไปนิดนึงอ่ะอ๋อใช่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 ที่พ่อก็เสียชีวิตอ่ะนะใช่ใช่ใช่ลูกชายเขาติดยาจันสุดาโอ้โหนี่นะฉันก็ไปคุยกับเขาอยู่นะว่าต้องระวังตัวเองนะเรื่องราวคนแถวนี้เยอะแยะมากมายหลายอย่างรวมถึงแมวตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนโล้นบอกว่าจันสุดาเธอเคยเห็นแมวตัวสีขาวไหมที่เข้ามาในสวนของเราบ่อยๆเคยเห็นมาทุกวันเลย นั่นแหละเป็นแมวของคนบ้านตรงกันข้ามที่เขามาสร้างใหม่นะเธอเอ้าเหรอแล้วเธอรู้ได้ยังไงรู้สิเธอดูสิเขาสร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารนะแล้วเขาก็ไม่ยอมสร้างที่จอดรถแล้วในบ้านเขานะไม่มีต้นไม้ไม่มีหญ้าไม่มีสนามหญ้ามีแต่ปูนขนาดแมวยังไม่อยากอยู่เลยเธอแล้วแมวตัวสีขาวเนี่ยเป็นแมวของเขาแล้วเธอเห็นไหมแมวชอบมาที่บ้านเราเพราะว่าบ้านเรามีสวนมีต้นไม้ เออจริงด้วยว่ะโล้นฉันเห็นทุกวันเลยอะแมวตัวสีขาวที่มาบ้านเราเนี่ย เออ นี่ไงแมวตัวสีขาวเนี่ย เธอทำไมเธอไม่อยู่บ้านเธอบ้านเธอทั้งสวยทั้งใหญ่อะเธอมาบ้านฉันทำไม ฮะเธอมาบ้านฉันทำไม เธอมาหาอะไรที่บ้านฉัน บ้านฉันไม่มีปลา
Du bist doch schon so dick.
จะมาขี้ที่นี่ละสิเนี่ยนั่นน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหมยกหางแล้วนั่นน่ะ น่ะ น่ะ เอาเอา เอา ที่เยอรมันเนี่ยเขาเลี้ยงแมวแบบเปิดนะคะทุกคนพอตกเย็นเนี่ยเขาก็จะเปิดให้แมวเนี่ยออกไปเดินเล่นแล้วแมวเขาก็รู้นะคะเขาก็จะ เข้าบ้าน ของเขาเองนะเขารู้ว่าต้องเข้าทางไหนนะเขาก็จะมีช่องทางไว้ให้แมวลอดเข้าลอดออกนะ และนี่ก็คือแมวของบ้านตรงกันข้ามที่โล้นเล่าให้ฟังนะว่าขนาดบ้านเขาเนี่ยใหญ่สวยกว้างแมวยังไม่อยากอยู่เลยแมวยังชอบมาอยู่บ้านเราเพราะว่าบ้านเรามีธรรมชาติเยอะ <laughs> งั้นพูดไปพูดมาก็มาดูแมวดีกว่า นะคะทุกคน
Oh, jetzt nimmt sie das, was ich nicht essen will.
ไม่มี
Kann sie ja.
เอาลุงจะให้แมวกินทีรามิซู <laughs> นี่
Die Tiramisu.
ยายเหมียวยายเหมียวมานี่ยายเหมียวกินทีรามิซูไหม
Siehst du das? Hier.
เหมียว เหมียว ลุงจะให้กินทีรามิซูอีเหมียวอุ้ยขอโทษทีพูดอีเฉยเลยอะลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่ <laughs> คุณเหมียว คุณเหมียวคะคุณจะมากินทีรามิซูไหมคะคุณ
Muss schon hingehen zu ihnen.
อีเหมียว มึงจะกินไหมทีรามิซูเนี่ย <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆพี่ๆนั่นน่ะลุงบอกว่าทีรามิซูของเธอกินปะ กินดิ เออ ลองชิมดู ชิมบอกให้ชิมก่อน เอาไม่ชิมทีหลังฉันไม่ให้มาบ้านแล้วนะ งั้นก็ไปบ้านของเธอเลยไป ไปเลยถ้างั้นไปบ้านของเธอเลย อันเนี้ยอร่อยทำไมไม่กิน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็นินทาโล้นมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแล้วก็นินทาเมียของโล้นด้วยนะคะทุกคนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนอู้หู 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคนดูสิ ดูสิทุกคนยังสว่างจ้าอยู่เลยนะคะ3 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นบ้านแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปินะคะคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรนะคะก็มาเล่าเรื่องชาวบ้านให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะคลิปหน้ามีเรื่องอะไรมาเล่าก็คอยติดตาม คลิปหน้ามีเรื่องอะไรมาเล่าก็คอยติดตามรับชมรับฟังกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปินะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆการกดติดตามนะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะขอโทษนะคะมือเดียวดูไม่สวยงามเลยเนาะสองมือ <laughs> สวัสดีค่ะ ลูกพลัมปีนี้เป็นไม่เยอะนะคะ ลูกพลัมนี่ก็แปลกนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเขาเป็นปีที่แล้วเยอะมากๆเนี่ยปีนี้เขาก็จะเป็นน้อยนะคะเขาจะเป็นปีเว้นปีนะคะทุกคนส่วนองุ่นเนี่ยเป็นดกทุกปีค่ะ3 ทุ่มละขึ้นบ้าน ดูสิ3 ทุ่มเกือบครึ่งแล้วไปลุงเข้าบ้านกัน Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
Lässt alles so stehen. Tschüss.
สวัสดีค่ะ
Tschüss, geh schön schlafen. Ja.
นั่นน่ะชอบโชว์นมจริงๆเลยลุงเนี่ย
Schlafen.
ปิดนมหน่อยนั่นน่ะนม
Ja.
นม นม
Was ist das?
นม
Hm.
นมนมเนี่ยนมนม <laughs> นม
Ach du schon wieder.
<laughs> อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เสร็จเลย